ดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ราคาทองคำสปอตเมื่อวานปรับตัวขึ้นทำ All-Time High แตะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ มี สาม ปัจจัยหนุนราคาทองคำ หนึ่ง คือจีนออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อฟื้นฟูภาคอสังหาริมทรัพย์ครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อวานมีข่าวประธานาธิบดีอิหร่านเสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก ทำให้สถานการณ์ตะวันออกกลางก็ยังอาจจะเกิดความไม่แน่นอนนะคะ ณ ตอนนี้ รองประธานาธิบดีจะมาทำหน้าที่แทนต่อนะคะ เราก็อาจจะต้องมีการจัดการเลือกตั้ง สาม น่าจะเป็นข่าวเรื่องความมั่นใจว่าเฟดน่าจะเริ่มลดดอกเบี้ย ในปีนี้ในเดือนกันยายน แต่ว่าก็มีแรงเทขายทองคำในช่วงกลางคืน หลังจากที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมา เป็นผลจากที่เจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านนะคะ ก็ยังบอกว่าเร็วเกินไปที่จะบอกว่าเงินเฟ้อ มีแนวโน้มที่จะลดลง ไม่ว่าจะเป็นประธานเฟด สาขา แอตแลนตานะคะ ที่บอกว่าให้เฟดรออีกระยะหนึ่งว่าเงินเฟ้อจะลดลง แน่ใจหรือเปล่านะคะ ว่าจะลดลงหรือเปล่า ส่วนรองประธานาธิบดีเฟดเจฟเฟอร์สันก็เหมือนกันก็บอกว่าเร็วเกินไปที่จะบอกเงินเฟ้อกำลังลดลง ทำให้ปิดตลาดเนี่ยมีแรงเทขายออกมา แล้วก็ปิดที่ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสี่ ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนกองทุน เอส พี โอ Lotus นิ่งๆนะคะ ถือครองทองเท่าเดิม สำหรับวันนี้ก็จะมีการแถลงของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น นายวอลเลอร์ผู้ว่าการเฟดมีการแถลงของประธานเฟดสาขาริชมอนด์ประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโก ซึ่งอาจจะให้ความเห็นในทิศทางเดียวกันนะคะ แต่เชื่อว่าก็คงอาจจะไม่ได้ปรับกระทบทางลบกับราคาทองคำมากเท่าไหร่ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะ มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อ นะคะ เมื่อวานมีแรงเทขายออกมาในช่วงคืนวันนี้อาจจะเห็นการ rebound ขึ้นมา กรอบการเคลื่อนไหวให้ไว้ สองพันสี่ร้อยสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แนวรับ สองพันสี่ร้อยสิบ แล้วก็ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ถ้วนค่ะ แนวต้าน สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และก็ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยนถึง สิบหก ครั้ง ขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย บาท เพิ่มขึ้น สี่ร้อย บาทนะคะ ผันผวนตามราคาทองตลาดโลก แล้วก็เงินบาทที่เคลื่อนไหวผันผวนทีเดียว ระยะสั้นให้แนวรับ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย บาท สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท แนวต้าน สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท และ สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คำแนะนำการลงทุนนะคะ มีอยู่อาจจะถือต่อไปนะคะ รอขายทำกำไรถ้าเห็นราคาทองคำสปอตใกล้ๆ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้ค่ะ ส่วน โกลด์ ฟิวเจอร์ เก็งกำไรฝั่งซื้อให้แนวรับ สองพันสี่ร้อยสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ โกลด์ไลน์ฟิวเจอร์ เก็งกำไรฝั่งซื้อ สองพันสี่ร้อยสามสิบ ดอลลาร์ ตัดขาดทุน สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทในช่วงระหว่างวันมีการแข็งค่าหลุด สามสิบหก บาทนะคะ แตะ สามสิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ แต่ว่าปิดตลาดเนี่ยกลับมาทรงตัวที่ สามสิบหก บาท หก สตางค์ หลังจากที่เงินดอลลาร์ในช่วงกลางคืนกลับมาแข็งค่าขึ้น วันนี้ทิศทางเงินบาทน่าจะอ่อนค่าลงตามเงินดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นค่ะ แนวรับ สามสิบห้า บาท แปดสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบหก บาท สามสิบ สตางค์ ส่วน ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้าน สามสิบหก บาท ยี่สิบ สตางค์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ